คุณป้าเนี่ยอายุ 75 แล้ว ส่วนคุณลุงเนี่ยอายุ 80 นะฮะ อายุมากไม่พอ ลุงตาบอดครับ แต่กลับเป็นว่าทั้งสองคนนี่ยังต้องทำมาหากินนะครับ วันหนึ่งขายกี่แผ่น
ได้20 บาทจ้ะ
เฮ้ย 20 บาทดิ
20 บาท
จ้ะ จังหวะ
เข็นไปขนาดนี้เนี่ยนะ
ครับ
แล้วไปจอดขายบางวันได้ 20 บาท
ครับ
มากสุดเท่าไหร่
ได้สุดละ50-60
ไอ้ที่ดีสุดคือวันละ 50-60 เหรอ
จ้ะ
ปิ้งไปเลย แต่ไม่ต้องขายอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเหมาให้ แล้วเดี๋ยวแจกคนแถวเนี้ย ผมเหมาให้ป้าจะได้พักผ่อนวันนี้อ่ะผมเหมา
ขอบคุณ
ผมเหมา
ยังกลับไม่ได้แล้วครับ
ไม่เคยได้ใช่ไหม1,000เนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเลย ขายอย่างมากได้50 บาท
ขอขอบคุณนะขอให้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อายุมั่นขวัญยืน
วันหนึ่งขาย
โอ้สบายได้ ตายแล้วเกินไปยังไม่เจอเลย
ตายแล้วเกิดใหม่ช่วยด้วยครับคุณผู้ชมกับปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับวันนี้ผมมาอยู่นี่เลยเนี่ยชุมชนวัดมะลิ2นั่งอยู่บนรถก็เรียกว่าซุปเปอร์คาร์เก็บของเก่า <laughs> วันนี้ที่เราจะมาช่วยคุณผู้ชม คุณป้าเนี่ยอายุ 75 แล้ว ส่วนคุณลุงเนี่ยอายุ 80 นะฮะ อายุมากไม่พอลุงตาบอดครับสองคนนี้จริงๆต้องอยู่ในวัยที่พักผ่อนแล้ว แต่กลับเป็นว่าทั้งสองคนนี้ยังต้องทำมาหากินนะครับ เพื่อเลี้ยงหลานหนึ่งคน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับไปตามผมมาครับ คนแถวนี้เก็บของเก่าขายกันเยอะมาก ช่วยด้วย ร่วมกับปลากระป๋องกัปตันเรือ เดินมาในซอยนิดนึงคุณผู้ชมจากเมื่อสักครู่เนี่ย เราก็จะมาเจอนี่นั่งรอผมอยู่เลย โอ้โหสวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอนั่งด้วย
นั่งเลยค่ะ
กำลังจะออกไปขายของใช่ไหม
กำลังจะออกครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดี
อืม
เดือน 50ปี
ตอนนี้ลุงอายุ 80 แล้วใช่ไหม
80นะ
80
80 คุณป้าอายุเท่าไหร่ฮะ
75
คุณผู้ชมต้องบอกก่อนคุณลุงเนี่ยนอกจากตาบอดแล้วเส้นเลือดในสมองแตกนะครับบางทีคุยเลยไปแล้วเดี๋ยวแกก็จะลืม
จ้ะ
แล้วก็สิ
แก กลับมาเป็นเด็กแล้ว
เอามาเป็นเด็กแล้ว นะฮะ ต้องออกไปขายอะไรครับทุกวัน
เออเนี่ย
ไปขายของครับ
ขายขนมปังอะค่ะ
ขายขนมปัง
ขายขนมปังปิ้งใช่ไหม
จ้ะ
ขนมปัง
จ้ะ
นี่กำลังเตรียมร้านจะไปใช่ไหม
ปิ้ง
จ้ะกำลังจะไป
โอเค งั้นเดี๋ยวผมตามลุงกับป้าไปดูที่ร้านหน่อยได้ไหม
เจอไป
ได้
ไป
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูชีวิตเขาก่อนนะว่าเขาทำยังไงกัน
ลุงเลือกก่อนเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวล้มผมอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยืนได้ครับ
นี่คุณผู้ชมดูนะนี่นะ
ยืนได้ครับยืนได้ครับ
จริงๆมันต้องเป็นวัยพักผ่อนแล้วอะทุกวันต้องตื่นมาแบบนี้
ตื่นมาทุกวันไปต้องไปทุกวันไป
ลุงอาจจะรัวๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะแกเส้นเลือดสมองแตกนะ
จะเริ่มเป็นของแตกไปเงี้ย
ขนมปังปิ้งเนาะ
ขอโทษค่ะ
ไปทุกวัน
ไปผมช่วย
ครับครับขอบคุณมากครับ
ดูเอาคุณผู้ชม ลำพังถ้าคุณคิดว่าตัวคุณลำบากแล้วอ่ะประเทศนี้ยังมีคนลำบากกว่าคุณอีกเยอะ
ไปทุกวันครับ
แล้วคุณลุงเวลามองไม่เห็นยังช่วยป้าได้อยู่เหรอ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ให้
ไปนั่งเป็นกำลังใจ
ไปนั่ง
ดูคุณผู้ชมทางบ้านเราก็แสนดีขรุขระเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยเอาโอ้ยเคยคว่ำมั้งไหมเนี่ย
คว่ำค่ะคว่ำ
เคยคว่ำใช่ไหม
จ้ะ
เฮ้ย เอาไป ขายปากซอยนะและซอยไม่ได้ใกล้เลยระยะทางเนี่ยเอาแค่ออกจากซอยเนี่ย300 เมตรแล้ว แล้วห้องที่เช่าอยู่เช่าเดือนเท่าไหร่อ่ะ
1,500 ครับ
1,500
1,500อยู่กัน2 คน
หลานคน
อ๋อแล้วมีหลานคนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
วันหนึ่งขายกี่แผ่น
ได้20 บาทจ้ะ
เฮ้ย 20 บาทดิ
20 บาท
จ้ะ จังหวะ
เข็นไปขนาดนี้เนี่ยนะ
ครับ
แล้วไปจอดขายบางวันได้20 บาท
ครับ
มากสุดเท่าไหร่
ล่าสุด 5-60
ไอ้ที่ดีสุดคือวันละ 50-60 เหรอ
จ้ะ
นั่นหมายความว่าขายได้10 แผ่นก็ดีใจแล้ว
ดีใจ
โอ้ย
รางวัลก็ขายไม่ได้เลยอ่ะ
บางวันก็ขายไม่ได้เลย
ค่ะ
ดูคนตาไม่ดีกับลุงกับป้าเดินไวกับผมอีกอะ
ลุงเดินไวจริง
ฮะ
ไงอ่ะเนี่ย
เดินไวจริง
ช้าแล้วเนี่ย
โอ้เดินช้าสิผม
นี่ออกมาถนนไปอีกเหรอเนี่ย
ไป
ไปอีกไปอีกครับ
โอ้โหคุณผู้ชม ไม่ได้ใกล้เลย
ระวังรถ
ระวังรถระวังรถ คือยังไม่ทันขายก็เหนื่อยแล้วอะเป็นกิโลอะคุณผู้ชมแล้วดูในสองตายายดูสิ ระวังรถนะป้า ยังเลี้ยวอีกนะยังไม่ถึงนะไม่ให้ช่วยด้วยนะผมจะช่วยก็ไม่ให้ช่วยแล้วรถก็เยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
ไปโอ้โหยังไปอีกนะยังไปอีกนู่นนะ อ้าวถึงแล้วเหรอ
ค่ะถึงแล้วค่ะ
อ้าวถึงแล้วตรงนี้
เดี๋ยวนี้นะ ไปหยอก
คือมุมที่ป้ามาจอดทุกวัน
จ้ะ
โอ้ตายแล้วรถมันผ่านทุกวันใครจะมากินน่ะ
ทำไงได้มันไม่มีที่ตั้งอะเนาะ
ไม่มีใครให้ตั้งขายใช่ไหม
ตรงนี้ไม่มีคนไล่ด้วยไง
ไม่มีอ่ะไม่มี
ที่มาจอดตรงนี้คือมันเป็นที่รกร้าง
ค่ะ
แต่ว่าจุดมันไม่ค่อยมีคนเดินผ่านเลยนะ
จ้ะ
ก็เลยขายได้น้อย แล้วมันจะมีคนมาซื้อเหรอวะขนาดแค่ยืนดูแกจัดร้านเนี่ยรถมันก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาจะยืนซื้อยังลำบากเลยอะแถวนี้นะไม่มีใครใจบุญให้ที่แกขายเลยเหรอวะดูดิเนี่ยผมยืนรถมันยังมันจะชนเอาเลย โอ้ มิน่าวันหนึ่งขายได้50 บาท60 บาท20 บาทอ่ะใครจะมันจะมาจอดซื้ออ่ะอ๋อพี่เป็นอะไรกับลุงป้า
เป็นเพื่อนบ้านแต่ก่อนหนูเช่าอยู่ที่นั่น
อ๋อเป็นเพื่อนบ้านแล้วทำไมพี่ถึงช่วยแกเพราะอะไรเหตุผลคือ
ค่ะ เพราะว่าเขาเคยช่วยเหลือเรา
อ๋อเขาเคยช่วยเรา
ตอน ใช่ตอนที่ลูกหนูป่วยอ่ะ และตอนนี้ลูกหนูเสียไปได้ปีนึงแล้ว
อ๋อเสียไปปีหนึ่งแล้ว
ใช่เพราะเขาช่วยหนูตลอดอ่ะ
อ๋อก็เลยมาช่วยแกบ้าง
จ้ะจ้ะถ้าแกไม่ไหวจริงๆหรือไม่สบายอะไรแกทำไม่ไหวแกจะโทรไปหาหนูแล้วก็แขกมาช่วยย่างหน่อยนะหนูก็มาช่วยแกย่าง
อ๋อพี่แขกอะเนาะ
จ้ะ
พี่ก็มาช่วยย่างช่วยปิ้งช่วยติดเตาให้
จ้ะ ใช่อ่ะ
โอ้ไม่งั้นทำคนเดียวนี่ผม เกือบ2 ชั่วโมงนะคุณผู้ชม แล้วถ้าเวลาคิดว่าถ้าขายหมดที่เอามาเนี่ยจะได้เงินสักเท่าไหร่เคยขายได้ประมาณละ500มีไหม
โอ้ยยากอ่ะ
โอ้ ยากเลยเหรอ
500ก็ดีนี่
แล้ว1,000เคยได้ไหม1,000
โอ้ย500ยังไม่ได้ได้พันได้ไง
นอกจาก
โอ้ก็เนี่ยรอมา2 ชั่วโมงป้าจะขายไงมีแต่รถวิ่งผ่านไม่มีคนเดินผ่านเลย
เดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวลูกค้ามา
อ๋อเดี๋ยวลูกค้ามา
จ้า
เมื่อก่อนป้าทำอาชีพอะไรก่อนจะมาขายขนมปังปิ้ง
รับจ้างตัดอ้อยนายย่า
ชีวิตลำบากมาตั้งแต่ต้นเลย
ตั้งต้นยันปลายอ่ะ
ต้นยันปลาย เคยน้อยใจบ้างไหมว่าทำไม
น้อยใจตัวเองอยากจะฆ่าตัวตายอ่ะ
จริงเหรอ
จริงมาคิดถึงหลานแล้วก็ลุงตาไม่เห็นอ่ะถ้าเราตายแล้วใครจะเลี้ยงเขามาใครจะดูแลเขาล่ะเขาไปไหนไม่ได้อ่ะ
ใครจะดูแล
ก็ภูมิใจว่าที่เขาไม่ทิ้งเรานี่เราก็ภูมิใจว่าผมก็รักเขาตลอด
สองตายายเคยร้องไห้ไหม
ผมเคยร้องไห้อยู่
ร้องไห้เพราะอะไร
ก็คิดไปหลายอย่าง หลายอย่างครับ ไม่อยากพูดถึง
ชีวิตมันทำไมลำบากแบบนี้
หนึ่งตาแล้วก็ไม่เห็น
ตาก็ไม่เห็น
ตาไม่เห็นด้วยลำบากหลายอย่างครับ
หั่นยาว
ถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาเราจะทำยังไงนะ
ยาว หั่นยาวไปแถบก็ได้
ก็ ไม่รู้มันจะเป็นยังไงไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลย
หั่นยาวไปอ่ะ หั่นตามยาวอ่ะ
แล้วลูกชายเป็นไง
ก็ขึ้นสวรรค์แล้วไง
ขึ้นสวรรค์แล้วเป็นอะไรเป็นโรคไต
ค่ะ โรคไตค่ะ ค่ะ
แล้วลูกชายมีภรรยาไหม
มีค่ะ
มีภรรยาแล้วก็มีลูกกี่คน
คนหนึ่ง
อ๋อที่เราเลี้ยงอยู่ทุกวันนี้เหรอ
น่ะ
แล้วภรรยาลูกไปไหน
ไม่รู้นี่ไม่ได้ข่าวเลยไปอยู่หม่องไหนไม่รู้
ไปอยู่หม่องไหนไม่รู้หายไปแล้ว
นะ นะ
ก็เหลือหลานให้เราเลี้ยง
ค่ะตั้งแต่แม่บอก
เลี้ยงตั้งแต่แบบบอก
ตั้งแต่แบบบอก
ค่ะตอนนี้อยู่ม.5
ห้าแล้ว
จะขึ้นม.6 แล้ว
แล้วมาช่วยบ้างไหม
ถ้าเขาว่างเขามานี่งานบ้านหนูเยอะ
ป้าไม่เคยได้พักเลย
ไม่ได้พักเลยเนี่ย
หยุดวันไหนบ้างไหม
ก็นอกจากไปหาหมออยู่
ไม่มีหยุด
เหรอผมไม่เข้าใจร้านป้านะป้าขายไปละ5 บาทแค่ขนมปังเนี่ยแถวเนี่ย40แล้วนะแล้วโรยน้ำตาลค่าไฟค่าถ่านค่านมค่าเนยป้าเอากำไรตรงไหนเนี่ย ขายสูงสุดได้เท่าไหร่นะ
ก็
5-60 บาท
น่ะ
เอางี้ปิ้งไปเลยแต่ไม่ต้องขายอ่ะ
พาจะมาเอา ฮะ
เดี๋ยวเหมาให้
<laughs>
แล้วเดี๋ยวแจกคนแถวเนี้ยเขาจะได้รู้จักร้านป้าพี่มากินขนมปังฟรีมา เร็ว ผมเหมาให้ป้าจะได้พักผ่อนวันนี้อ่ะปิ้งเสร็จแจกเขาเข็นรถกลับเลย ผมเหมา
ขอบคุณ
ผมเหมา
จะกลับไม่ได้แล้วครับ
ไม่เคยได้ใช่ไหม1,000เนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยขายอย่างมากได้50 บาท แต่ป้าทรนงมากป้ารู้ไหม วิธีการพูดจาของป้าเนี่ยคือทรนงมากคือไม่ง้อใครไม่พึ่งใคร
ตากฝนตากอะไรเขาก็
ไม่ง้อใครอ่ะแบบไม่แล้ว
แต่นี่ผมให้1,000น้ำตาคลอเลยนะเนี่ย
ถึงจะ อดจะอยากไงก็ไม่เคยขอใครแบบ
ร้องไห้แล้ว
ไม่เคยขอใครนะแบบ
เหนื่อย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อยอ่ะ
ไม่เคยขายได้1,000 บาทเลย วันหนึ่งขายอย่างดีได้50 บาทคุณผู้ชมวันนี้ไม่ต้องขายปิ้งไปอยากปิ้งเท่าไหร่ปิ้งไปเดี๋ยวแจกคนแถวเนี้ย
ขอบคุณนะคะ
พี่มากินขนมปังมา
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะ
พี่มากินขนมปังฟรีมาผมเลี้ยงมาคุณผู้ชมเนี่ยผมแจกฟรียังไม่ค่อยมีคนมาเอาเลยเพราะมันไม่ค่อยมีคนเดินผ่านแถวเนี้ย
สงสารแกเนี่ย
นะไม่ต้องซื้อมาวันนี้ผมเหมาแล้วขายได้วันละ50
บางทีแกสองตายาย
บาทวันนี้ตกใจขายได้ 1,000ไม่เคยหยุด
แข็งแรง ค่ะ
ขายทุกวันไม่ขายก็ไม่มีกิน
ขายทุกวันใช่
วันนี้ได้พักแน่นอน1 วันผมเหมาแล้ว
เอาให้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะโชคดีแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไปทาน
ขอบใจนะคะ
ว่างๆก็มาช่วยแกซื้อมั่งนะ
ค่ะซื้อค่ะ
ตอนนี้ผมเหมาร้านป้าเรียบร้อยแล้วนะก็จะปิ้งแจกคนแถวนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ว่าร้านป้าเนี่ยอยู่ตรงจรัญ35 แยก 16 ทางเข้าวัดมะลิ ใครผ่านไปผ่านมามาช่วยแกอุดหนุนได้แผ่นละ 5 บาทเองนะคุณผู้ชมใครที่อยู่จรัญ 35 นะแล้วมีที่มีทางพอมีคนพลุกพล่านเนี่ยแล้วสงสารลุงกับป้านะให้แกไปขายเถอะได้บุญได้กุศลคุณไปทำบุญนู่นนี่นั่นไม่รู้ถึงหรือเปล่าแบบนี้ถึงเลยนะ
สนับสนุนการช่วยด้วยโดย ปลากระป๋องกัปตันเรือ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้น หาซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือเพจปลากระป๋องตรากัปตันเรือ
ทีมงานกับผมกำลังทยอยขนของนะครับที่จะมอบให้คุณลุงกับคุณป้าในวันนี้ ไม่งั้นไม่มีทางมีกำไรคุณผู้ชมขายขนมปังแผ่นละ5 บาทแต่ต้นทุนมัน 8-9 บาทมันจะกำไรได้ยังไงนะอ่ะเอาตรงนี้ไปจะได้มีกำไรไปบ้านป้ากัน วันนี้เป็นวันที่ลุงกับป้าได้พัก1 วันดีใจไหม
เออ
มีคนมาเหมาขนมปัง
เออ
ปกติไม่มีใครมาเหมาเลย
ไม่
ถามจริงอะขายก็ไม่ได้กำไรขายทำไมอะ
ไม่
เราก็ต้องขาย
ไม่ทางนี้เพราะ
ได้มากได้น้อยไม่ได้เลยเราก็ออกถ้าเราไม่ออกเราก็ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้เออ
เนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมถามให้คุณผู้ชมได้ยินก็คือว่านี่ไง80ตาบอด75ก็มีโรคประจำตัว2ตายายเนี่ยยังไม่งอมืองอเท้าเลย
ครับ
แล้วคุณที่มีเขาเรียกว่าครบ32นะครับกำลังยังดีอยู่อายุยังน้อยอยู่จะขี้เกียจทำไมครับดูสิครับขายไม่ได้กำไรขายไม่ได้ก็ต้องทำเพื่อให้มันผ่านวันต่อวันไป
จ้ะ
ครับวันต่อวันครับ
วันต่อวันยังไงก็แล้วแต่ก็สู้ๆกันไปนะ
ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยป้าน้ำตาคลอเลยนะชีวิตไม่มีใครมาช่วยเท่าไหร่แต่ไม่ต้องห่วงนะผมเชื่อว่าหลังจากคนที่ดูเพจช่วยด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือวันนี้เนี่ยเห็นชีวิตลุงป้าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตามมาช่วยกันอีกเยอะแยะ
ครับ
วันนี้ผมเห็นขายของไม่ได้กำไร
ขอบคุณครับ
ข้าวก็ต้องมีคนมาส่งให้กินบางคนก็บริจาคอาหารกล่องให้อะไรต่างๆวันนี้ผมมีทั้งข้าวสารอาหารแห้ง
ค่ะ
ปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับมีแพมเพิร์สให้ลุงใช้
ครับ
นะฮะมีนมมีน้ำตาลมีขวดมีถุงมีทุกอย่างที่ป้าต้องการ
ขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้มอบให้ป้าเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
และนอกจากนั้นนะครับผมก็มีปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับมอบให้กับป้ากับลุงเอาไว้กินด้วย
ค่ะ ค่
ครับครับขอบคุณค
นะครับ
ะ
รับขอบคุณมากๆครับ
1 กระเช้าใหญ่ๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
อ่ะยังไม่พอนะตรงนี้ถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนนะขนมปังต้องซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่าเช่าบ้านต้องมี
ครับ
มีอะ
ค่ากินต้องใช้
ต้องมีครับ
ใช้อะ
ค่าหาหมอก็ต้องมี
มีครับหาหมอต้อง
มีอะ
ผมมอบให้ลุงป้าอีก 10,000 บาทนะคร
ค่ะ
หาขอบคุณ
ับอ้าวนี่มอบให้นะ
ขอบคุณครับ
ร้องไห้เลย
อืม
อย่าหลงเลยแม่เอ้ยไม่เอา
ขอขอบคุณนะขอให้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อายุมั่นขวัญยืน
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรดีใจมากใช่ไหม
เออ ไม่ดีใจค่ะไม่รู้ว่า
เงินหมื่นนี่คือหายาก
โอ้
หายากอ่ะ
ย
คุณลุงร้องหูไว้เลยนะครับเงินหมื่นนี่ไม่มีทางถึงมือแน่นอน วันนึงขาย
โอ้สบายได้ ตายแล้วเกิดไปยังไม่เจอเลย
ตายแล้วเกิดใหม่ยังไม่เจอคุณผู้ชม
ครับ
เนี่ยวันนี้นะคนขายขนมปังได้50 บาทต่อวันต้องกินต้องใช้อายุมากหาหมอลุงก็ต้องไป้รับยาต้องอะไร
โอ ยลำบาก
เก็บไว้ใช้นะครับเก็บ
ค่ะ
ลำบากมากครับลำบาก
ไว้ใช้
ค่ะ
มากครับ
นะ
ค่ะ
วันนี้ปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วยด้วยนะครับยินดีมากที่มาช่วยลุงป้านะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ก็ขอให้สู้ๆต่อไป
สู้ครับสู้อยู่แล้วไม่ต้อง
ค่ะ
นะครับ
ห่วง
แล้วก็ขอให้มีความสุขอยู่กัน
จ้ะ
เป็นคู่รักคู่ชีวิตกันต่อไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมนะครับก็สามารถช่วยเราได้โดยการแชร์คลิปนี้ออกไป
ค่ะ
นะครับเพื่อให้มีคนดูมากๆเผื่อใครผ่านไปผ่านมาจรัญ35แยก16จะได้แวะมาซื้อขนมปังคุณลุงคุณป้านะ
ค่ะ
และอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับปลากระป๋องกัปตันเรือยังมีกิจกรรมนะครับ4เสา4แสนนะครับลุ้นเงินแสนทุกวันเสาร์นะครับซื้อ1ลังสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้นะครับแล้วก็สปินลุ้นโชคกับปลากระป๋องกัปตันเรือได้เลยนะครับทุกวันเสาร์นะครับ4เสา4แสนและอย่าลืมนะครับเปิดมานะครับมี4ตัวอัดแน่นเต็มกระป๋องใครเจอ3ตัวกินฟรีไปเลยครับกับปลากระป๋องกัปตันเรือไปซื้อเยอะๆนะครับจะได้มีเงินมาช่วยชาวบ้านช่วยคนที่ยากจนช่วยคนที่หมดหนทางแบบนี้ครับกับรายการช่วยด้วยนะครับวันนี้ทั้งหมดเรามอบไปทั้งสิ้นนะครับรวมมูลค่าแล้ว 15,000 บาทนะครับจาก
ค่
ครับ
ปลากระป๋องกัปตันเรือมอบให้นะคร
ะ
ขอบคุณคัรับขอบคุณ
บ
ขอบคุณค่ะ
มากๆครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมเจอใครที่ไหนเดือดร้อนอยากให้เราเข้าไปช่วยนะครับกับรายการช่วยด้วยแล้วก็ปลากระป๋องกัปตันเรือทำตามกติกาดังต่อไปนี้เลยสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเจอกันใหม่
ค่ะ
EP ต่อไปกับช่วยด้วยครับขอบคุณครับป้าครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆนะสู้ๆนะ
เออจ้ะ
ขอบคุณครับ
ช่วยด้วย
หากคุณกำลังลำบากเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ ส่งเสียงช่วยด้วยของคุณ พร้อมชื่อที่อยู่ประวัติส่วนตัวความสามารถพิเศษที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ที่ชัดเจนแล้วส่งมาที่แฟนเพจช่วยด้วย พร้อมสิ่งที่คุณต้องการการช่วยเหลือ และเราจะไปช่วยคุณ
ช่วยด้วย